สวัสดีครับญาติธรรมทุกท่านนะ กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ก็ มาตามติดกันต่อ <laughs> ในตอนที่เก้านะครับ ก่อนที่จะมาเป็นผู้ปลดปล่อย ก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนิดนึงนะครับ ก็ต่อเนื่องนะครับ ตอนที่เก้านี้นะครับก็จะมีตอนที่ชื่อว่า อยากบวช <laughs> เพราะว่า อย่างที่เกริ่น ก่อนตอนก่อนหน้านั้นแล้วก็ว่า ผมได้มีโอกาสได้ไป บรรพชาอุปสมบท ที่วัดไผ่ชุมพล สุโขทัยนะครับในโครงการของ อ ทางรายการ The Ghost Secret นะไขความลับโลกวิญญาณนะครับก็ ที่จริงนั้นก่อนหน้านั้นก็ คือ ในส่วนตัวนะครับส่วนตัวก็คืออยากที่จะออกบวชอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าได้บวชเรียนเป็นสามเณรอยู่ที่ประมาณเก้าพรรษาแต่ไม่มีโอกาสที่ จะได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุนะครับก็เลย อยากที่จะออกบวชนะครับ ในตรงจุดนี้ก็ เลย เพราะว่าตามบุญสัมพันธ์นะครับเพราะว่าก่อนที่จะไปบวชที่สุโขทัยนั้น ใน ต่อเนื่องคือจากการที่สูญเสียหลานชายในปีปลายปีหกสามนะครับ ธันวาหกสามจนมาปีหกสี่นะก็ อยากจะออกบวชแบบ คืออยากมากนะแต่ก็ขออนุญาตทางครอบครัวครอบครัวก็อนุญาต นะก็เลย ตัดสินใจที่จะบวชอยู่ วัด ใกล้ๆเนี่ยนะครับแต่ว่าบังเอิญนะได้มีบุญสัมพันธ์ที่ ได้ไปบวชที่โครงการนี้ เป็นโครงการที่ครั้งแรกของรายการ The Ghost Secret ที่จัดงานบวชนะครับ ก็ ผมก็ได้ เดินทาง ไปนะตั้งแต่วันที่สาม ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานมีวันที่ห้าธันวาคมนะงานวันพ่อนะครับ ก็เดินทางไปก่อน คนเดียว นะขับรถไปคนเดียวนะ <laughs> ก็ไม่เคยไปสุโขทัยนะครับก็ตาม Google <laughs> นะก็ไปถึงก็ ก็ได้ไปพักนะตรงแถวหน้าอุโบสถนะตอนนี้นะ ใครที่ได้ไปนะครับแต่ตอนนั้นยังไม่มีนะอย่างตอนนี้ยัง ก็ ก็ได้ไปพัก ตรงนั้นนะ ก็ไปกางเต็นท์นอน <laughs> นะ <laughs> อีกสองคืนนะ วันว่างก็กวาดทำสะอาด วัดกวาดไปเรื่อยนะไม่รู้จะหาอะไรทำนะช่วยเขาจัดนู่นจัดนี่กวาด นะครับทำความสะอาดไปนะครับสองวันวันที่สามวันที่สี่นะด้วยวันที่สี่ก็จะมีการ เขาว่าเตรียมนะคนที่มาบวชนี่ก็ ตั้งเป้าไว้ที่ประมาณหนึ่งร้อยคนนะครับแต่ได้อยู่เจ็ดสิบหก นะ พระสงฆ์อยู่เจ็ดสิบหกรูป แต่มีเณรอีกสองนะครับก็เลยเป็นเจ็ดสิบแปดนะมีเณรด้วยนะ ก็วันที่สี่ก็มีการซ้อมนะครับ มันเป็นครั้งแรกนะอะไรมันก็เขาเรียกว่าตื่นเต้น <laughs> ทางทางวัดทางรายการนุ่งนะครับก็มีการจัดแบบยิ่งใหญ่นะวันที่ห้า นะครับ เข้าเรื่องเลยนะ <laughs> วันที่ห้านะ ก็ ภาคเช้านี่เป็นการบวชนาคนะครับ ซึ่งตอนที่ ทำพิธีบวชนาคแล้วก็มีวิธีการตัดผมนะ ตัดผมตอนที่จะโกนผมเนี่ย ก็ จะเอาเล่นะผม ก็ได้นั่งระดับที่สองแถวที่สองระดับที่สิบสี่นะครับ ก็จะเอาเล่มาด้วยกับพี่โอ่งสลักจิตดวงจันทร์นะ ก็จะเอาเล่ท่านก็ตอนที่ท่านตัดนั้นท่านก็ บอกว่าเกิดใหม่แล้วนะนะ ท่านก็บอกเกิดใหม่แล้วนะเกิดใหม่แล้วนะเกิดใหม่แล้วนะ ผมก็ครับครับ <laughs> ครับแล้วก็ น้ำตามันก็ไหลออกมานะครับแบบน่าจะเป็นปิตินะครับ แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างนะ ที่มันดูเหมือนแบบ เราจะก้าว ในข้ามไปในสิ่งที่เราตั้งใจไว้ อย่างจริงจัง แบบ อยากบวช เพราะว่า มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ อยากจะสัมผัสอยากจะ ศึกษาอยากจะปฏิบัติในแนวของพระภิกษุนะครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะไปบวชนั้นย้อนนิดนึงก็คือผมก็ตั้งตั้งจิตอธิษฐานว่าผมจะทานเจนะครับ พอมันต่อเนื่องมาตั้งแต่ ตั้งแต่ที่หลานเสียนะผมก็ไม่ค่อย คือหยุดกินเนื้อไปหลายเดือนนะครับไม่ได้กินไม่กินอะไรเลยนะครับแล้วก็ ก็เขาเรียกว่าก่อนที่จะไปก็ ก็ ทานเจ นะครับ นะ ก็ไปเดินไปถามพระอาจารย์อยู่ <laughs> เจ้าอาวาสนะพระอาจารย์นั้นนาคนะครับก็ไปถามว่าอันนั้นเขามีเจให้กินไหม <laughs> ให้ทานไหมนะโอ้ยยังเดินไปถามอยู่พระอาจารย์เขาบอกว่า เออมันมันยากนะเพราะส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยกินกันนะถ้าไม่กินเนื้อสัตว์ก็ ก็เขี่ยเอาไป <laughs> <laughs> นะก็ตั้งใจไว้นะครับอืมก็ตอนที่ กลับมาที่ตอนอาจารย์เล่เขาตัดผมเนี่ยผมก็โอ้โหน้ำตาไหลแบบ ไหล นะผมก็ ก็ภาคเช้าก็ ผ่านไปด้วยดีในการบวชนาคนะครับ ซึ่งผม ไม่ได้ลุกไปไหนเลยนะครับ ผมนั่งอยู่นั่นแหละนั่ง เอ่อนั่ง ไม่รู้จะไปไหนก็นั่งทำสมาธิอยู่ตรงนั้น <laughs> นั่งอยู่คนเดียวอะนั่งอยู่ที่ลานนั่นแหละนะนั่งอยู่ที่ที่ที่เต็นท์พิธีแล้วก็นั่งอยู่ ก็จน ทาง พี่ท็อฟฟี่หรือเปล่าหรือว่าทางเพจทางอะไรไม่รู้นะเขาก็ได้ถ่ายรูป ลงไว้ใน เฟซบุ๊ก ด้วยแต่ผมไม่รู้นะ <laughs> มารู้ตอนที่หลังนะ เออเพราะว่าเราตั้งใจ อย่างจริงจังแล้วก็แบบตั้งใจจริงๆที่อยากจะไปบวชนะครับ เออเราไปบวช เราไม่ได้บวชที่ วัดไผ่ชุมพลเราไปทำพิธีที่ วัดหนองโว้งนะครับที่เป็นที่พระอุปัชฌาย์เป็นเจ้าคณะจังหวัดอยู่มาวัดหนองโว้งนะครับ ก็ไปนะโอ้โห ตอนนั้นโควิด ก็เขาเรียกว่า เพิ่งระบาดนะระบาดหนักด้วยนะแต่ว่า เราก็ไม่คิดว่าคนชาวบ้านที่เขาไปน่ะไปเยอะนะครับไปเยอะจริงๆเลยโอ้โหเหรียญโปรยทานของเรานี่เยอะมากนะครับ <laughs> โปรยตามถนนไปเลยโปรย <laughs> นะ ก็ มัน ตอนที่เข้าทำพิธีอุปสมบทนะมันมันเข้าในทีละสามคนนะครับสามคนสามคนแล้วเจ็ดสิบกว่าคนเนี่ยมันก็เลยนานนะครับโอ้โหจนดึกอ่ะกว่าจะเสร็จนะครับแต่ทางทีมงาน โกสิเกตทางอาจารย์เล่ท่านก็ พี่ท็อฟฟี่พี่ส้ม เช้งเนี่ยเขาก็ยังอยู่นะ อยู่รอใส่บาตรด้วยนะครับตอนนั้นนะครับ ก็ แต่ว่าเราไม่ได้ไปจำวัดอยู่ที่วัดไผ่ชุมพลนะครับเราไปจำวัดที่ วัดตะพังทอง นะ เออเราไปจำวัดที่ตะพังทองเมืองเก่า วัดตะพังทอง อุโบสถกลางน้ำ ผมก็ไม่ เออ ก็ที่แรกก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่รู้นะว่าจะไปได้จะไป ที่วัด ตะพังทองมารู้ตอนที่หลัง รถรถก็เอาจอดไว้ที่ วัด พระชุมพล <laughs> แล้วก็แต่ต้องขอขอบคุณน้องนะ น้องออฟนะที่ ทำงานอยู่ส่วนกลางแต่กับบ้านอยู่ สุโขทัยแต่อยู่อีกอำเภอหนึ่งก็ไกลเหมือนกันนะก็วายไหว้วานให้น้องออฟนะ มา ขับรถ จากวัดพายชุมพลไปที่วัดตะพังทองก็ต้องขอขอบคุณมาก กับแฟนของน้องออฟด้วยที่รออยู่จนถึงเที่ยงคืน <laughs> ยอมนะ ก็ คืนวันที่ห้านั้น ก็ เขาก็เข้าห้องเขาจัดเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องตอนนั้นมันก็โควิดนะ ผมก็หนึ่งก็กลัวจะติดโควิดด้วยตอนนั้น แล้วก็แต่ผมเอาเต็นท์ไปนะ เพราะยังไงก็ต้องเตรียมตัวไว้ก่อน ก็เลยไปกางเต็นท์นอนคนเดียวนะที่ลานจอดรถวัดตะพังทองนะ ที่หน้ารถนะ หน้ารถรถเก๋งของตัวเองนะครับไปจอดก็ไปจอดไปนอน <laughs> นอนลานจอดรถนะกางเต็นท์นอนนะเออเพราะเราไม่มีสมบัติอะไรนะครับแล้วก็นอนนะ โอ้โหคืนแรกนะ เราก็ไม่รู้นะเพราะรุ่งเช้ามาถึงจะรู้ว่าวัดนั้นเขา เพิ่งมีงานศพนะ อื้อหือหมามันนะ ต้อนรับมันเห่ามันหอน <laughs> อะไรไม่รู้ตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับนะเออ ก็ มัน มันยังไม่ค่อยได้นอนหลับนะครับเพราะว่าโอ้ยกว่าจะได้นอนนะ แล้วก็ ตีสี่ ครึ่ง เอ่อตีสี่ตีสี่ต้องตื่นนะตีสี่ต้องตื่น เช้าวันที่หก ธันวาตีก็ทุกวันอ่ะตื่นตีสี่แล้วก็ตีสี่ครึ่งก็ ก็มาทำวัด วันแรกก็เราก็ทำวัดที่วัดตะพังทอง นะครับ ซึ่ง วันแรกเนี่ยยังไม่มีอะไรนะครับแรกผ่านไปด้วยดีนะจนถึงตอน อ ทำวัดเช้านะนะครับ ซึ่ง วันเช้าวันที่หก นะ ผมก็ได้ เจอ นะ ตอนนั้นผมก็ไม่รู้จักนะว่าเป็นอะไรนะครับ ก็เขาเรียกว่าเจอ สิ่ง สิ่งวิเศษดีกว่านะ ตามตำนานด้วยหายากด้วยนะครับ ก็เป็นชิ้นแรกที่ผมไป ก็ ติดตามตอนต่อไปว่าสิ่งวิเศษชิ้นแรกที่ผมได้มานั้นตอนที่ไป บวชครั้งแรกนั้นเป็นอะไรนะครับ ซึ่งก็เอามาแบบงงๆอยู่ว่าเอามาทำไม <laughs> ก็ติดตามตอนต่อไปกันแล้วกันนะครับว่าก่อนที่มาเป็นผู้ปลดปล่อยนั้น เป็นยังไงนะครับจะสนุกตื่นเต้น ยังไงนะตอนนี้ก็จะเริ่ม เขาเรียกว่าเข้าสู่ ตามวาระ ดีกว่านะครับก็พบกัน ในตอนต่อไปก็แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ